จำนวนผู้เข้าประชุม สี่ร้อยสี่สิบสาม บวก สาม เป็น สี่ร้อยสี่สิบหก ครบองค์ประชุมนะครับ เห็นชอบท่านใดก็กรุณาเอ่ยชื่อบุคคลนั้น ผู้ใดควรงดออกเสียงก็กล่าวคำว่างดออกเสียงนะครับ ตามนี้นะครับ
นางสาวกมลทัศน์กิติสุนทรสกุล
เลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทินค่ะ
นายกฤษศิลปชัย
แก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทินครับ
นายกันพงศ์ประยูรศักดิ์
อนุทินชาญวีรกุลเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญยุบสภาและคืนอำนาจให้กับประชาชนโดยเร็วครับ
นายการตั้งปอง
งดออกเสียงครับ
นายกิติกิติธรกุลกิติธรกุล
ท่านอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกคนที่สามสิบสองครับ
นายเกษมอุประ
ท่าน ชัยเกษมนิติสิริครับ
เกิดอะไรขึ้น
เครื่องมันรวนครับท่านประธานครับ
ครับระบบระบบมันมีปัญหาเราจะเริ่มต้นใหม่ดีไหมฮะที่ผมที่ผมปรึกษาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีคนประท้วงคนท้วงอีกว่าทำไมมันมีปัญหามันไม่น่าจะมีปัญหาอย่างนี้เดี๋ยวก็มีคนท้วงเพราะว่าเป็นวาระสำคัญนะครับเป็นเรื่องสำคัญมันผิดพลาดไม่ได้นะครับกรรมการตรวจนับคะแนนดูกับเจ้าหน้าที่นะครับอย่าให้ผิดพลาดนะครับผมว่าเพื่อความถูกต้องแล้วก็เพื่อความสบายใจทุกฝ่ายเนี่ยเริ่มต้นใหม่เลยได้ไหมครับเริ่มใหม่ดีกว่าฮะล้างระบบใหม่เลยแล้วก็นับใหม่เลยดีกว่าครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ท่านประกรณ์วุฒิครับ
ผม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 คิดว่าลองให้กรรมการปรึกษากันไหมครับผมผมถามท่านประธานแบบนี้ครับถ้าใช้บรรทัดฐานแบบนี้เนี่ยเกิดเครื่องไปค้างตอนเลขสี่ร้อยเจ็ดสิบครับเราเราจะเราจะแก้ปัญหายังไงครับ
ผมเพื่อให้ทุกท่านสบายใจผมก็เอายังไงก็ได้นะครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่านใดเอ่ย
อยู่นี่ครับวันนี้ผมเต็มฟีดเลยครับท่านประธานครับ อรรถกรศิริรัตยากรสสจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคกล้าทำครับพรรคกล้าทำครับท่านประธานครับ จริงๆแล้วปัญหานี้ผมว่ามันเป็นปัญหาที่มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับผมเสนอให้ให้เริ่มกระบวนการใหม่แต่ในกรณีที่มันไปถึงสัก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คือเบอร์ผมนะครับท่านประธานครับอรรถกรพรรคกล้าทำเนี่ยถ้ามันไปค้างตอนนั้นเนี่ยผมว่ากรรมการเขาก็สามารถนับคะแนนต่อได้
ผมการตั้งปองครับจากประชาธิปัตย์ครับในฐานะกรรมการครับตอนนี้ระบบก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับตอนนี้ระบบทุกทุกท่านตรงกันหมดแล้วครับผมว่าไม่ต้องเริ่มใหม่ก็ได้ครับขอบคุณครับ
นายคุณากรมั่นนทีไร
อนุทินชาญวีรกุลครับแก้ไขรัฐธรรมนูญคืนอำนาจให้ประชาชนในสี่เดือนครับผม
นายจักรพันธ์ปิยะพรไพบูลย์
งดออกเสียงครับ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
งดออกเสียงครับ
นายฉลาดขามช่วง
งดออกเสียงครับ
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
คุณอนุทินชาญวีรกุลครับ
นายชนน่านสีแก้ว
ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริครับ
นายชวนหลีกภัย
งดออกเสียง
นายชัยชนะเดชเดโช
งดออกเสียงครับ
นายชัยวัฒน์สถาวรวิจิตร
นายอนุทินเพื่อยุบสภาครับ
นายชาดาไทยเศรษฐ์
เอาพูดเลยพูดเลยนายอนุทินชาญวีรกุลครับ
นายชาตรีล่าพรม
งดออกเสียงครับ
นายชิตตะวันชินอนุวัฒน์
นายอนุทินตามมติพรรคประชาชนครับ
นายชุติพงศ์พิภพพินโย
เพื่อแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทินครับ
นายชวลิตขจรพงศ์กีรติ
ท่านสุรทิน
อนุทิน ชาญวีรกุลครับ
นายชัยยาพรหมมา
งดออกเสียง
นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ
นายอนุทินชาญวีรกูล
นายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ
ท่านอาจารย์ชัยชัยเกษมนิติสิริ นิติสิริวปอสามแปดแปดคนสุพรรณครับ
นายเดชอิศขาวทอง
งดออกเสียงครับ
นายถนอมพงษ์หลีกภัย
ท่านอนุทินชาญวีรกุลล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
นายทรงศักดิ์มุสิกอง
งดออกเสียงครับ
นายธรรมนัสพรหมเผ่า
ท่านอนุทินครับ
นางสาวทิศนาชุนหวัน
นายอนุทินเพื่อทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับและยุบสภาเท่านั้นค่ะ
นายพงศธรศรเพชรนรินทร์
เพื่อแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทินครับ
นายนพพลเหลืองทองนารา
ศาสตราจารย์พิเศษชัยสิริ ชัยเกษมนิติสิริครับ
นายนิติศักดิ์ธรรมเพชร
งดออกเสียงครับ
นางนุชนาถจารุวงศ์เสถียร
นายอนุทินค่ะ
นายบัญญัติบรรทัดฐาน
งดออกเสียง
ท่านประธานที่เคารพครับการตั้งปองครับเครื่องระบบค้างอีกแล้วครับท่านครับ
ฝ่ายฝ่ายเลขากรุณาดูจอด้วยนะครับกรุณาฝ่ายฝ่ายเลขานะครับอ่านชื่อกรุณาดูจอด้วยนะครับ
นายประมวลพงษ์ถาวราเดช
งดออกเสียงครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ท่านอนุทินครับ
นายปรีติเจริญศิลป์
เพื่อแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทินชาญวีรกูลครับ
นายพันศักดิ์บุญแทน
พันศักดิ์สุราษฎร์ธานี เลือกอนุทินครับ
นายพิทักษ์เดชเดชเดโช
งดออกเสียง เอ็ม โอ เอ จงบังเกิดเพียบ
นางสาวพิมการกีรกิติวิราปกรณ์
เพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญและยุบสภาอนุทิน
นายพระดอนปริศนานันทกุล
นายอนุทินชาญวีรกูลครับ
นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์
คนที่บินช่วยคนไม่ได้บินหนีคนนายอนุทินชาญวีรกูลครับ
นายยูไนดีวาบา
งดออกเสียงครับ
นางสาวรักชนกศรีนอก
นายอนุทินชาญวีรกูล
นายรังสิมันต์โรม
นายอนุทินชาญวีรกูลครับ
นายรุ่งโรจน์ทองศรี
ท่านอนุทินชาญวีรกูลคนบุรีรัมย์ครับ
นายวันนิวัฒน์สมบูรณ์
แก้รัฐธรรมนูญจริงไม่จกตายุบสภาทันทีไม่ต้องรอสี่เดือนศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริครับ
นายวันมูหมัดนอมทา
งดออกเสียงครับ
นายวิทยาแก้วพราใด
งดออกเสียงครับ
นายวิโรจน์ลักษณาอดิศร
อนุทินครับ
นายวุฒิพงษ์นามบุตร
งดออกเสียง
นายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง
งดออกเสียงครับ
นายศาสตราศรีปาน
ไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองหมวดหนึ่งหมวดสองศาสตราศรีปานเลือกท่านอนุทินชาญวิรกูลเป็นนายกครับ
นางสาวสิริกัญญาตันสกุล
อนุทินชาญวีรกูลค่ะ
นายสมบัติยศิน
งดออกเสียงครับ
นายสมศักดิ์บุญประชม
พรรคไทยรวมพลังคืนอำนาจให้กับประชาชนทันทีเลือกอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ
นางสว่างจิตเลาหะโรจนพันธ์
เพื่อรัฐธรรมนูญใหม่ ยุบสภานายอนุทินชาญวีรกุลค่ะ
นายสาธิตทวีผล
เพื่อแก้รัฐธรรมนูญและยุบสภาผมเลือกคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ
พันโทสินทบแก้วพิจิตร
งดออกเสียงครับ
นายสุชาติชมกลิ่น
ท่านอนุทินชาญวีรกุลครับ
นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ
งดออกเสียงค่ะ
นางสุพัชรีธรรมเพชร
งดออกเสียงค่ะ
นางสาวสุภาพรกำเนิดผล
งดออกเสียงค่ะ
นายสุรทินพิจารณ์
พี่น้องประชาชนให้ท่านอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาละเล่
งดออกเสียงครับ
นายอดิศักดิ์แก้วมงคลทรัพย์
หัวใจติดปีกท่านอนุทินชาญวีรกุลครับ
นายอนุทินอนุทินชาญวีรกุล
งดออกเสียงครับ
จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล
ท่านอนุทินงดออกเสียงแต่ผมไม่งดครับเลือกท่านอนุทินครับ
นางอวยพรศรีชวลิต
งดออกเสียงค่ะ
นายอัศพลสันไตรภพ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ
นายอำนาจวิลาวัน
ท่านอนุทินชาญวีรกุลครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ
คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับผลการลงคะแนนให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ยี่สิบสมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษในวันศุกร์ที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายอนุทินชาญวีรกุลสามร้อยสิบเอ็ดคะแนนนายชัยเกษมนิติสิริหนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนน งดออกเสียงยี่สิบเจ็ดคะแนนมีผู้ลงคะแนนทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบท่านนะครับเป็นอันว่านายอนุทินชาญวีรกูลได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นที่ประชุมมีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณกรรมการ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ